กูจะเป็นหัวแถวด้วยรอบเนี้ยจะเป็นหัวแถวด้วย ขอนอนสวยๆดอกเดียวหายแค่นั้นแหละปล่อยตอน1 นาที16ขอแบบจังๆได้ไหมขอแบบจังๆได้ไหมขอแบบนอน4ตัวเลยทีเนี้ยทำมาตั้งแต่นานแล้วกูยังไม่ได้เลย อยู่ไหนวะเนี่ยต้นไม้กู ฮะต้นไม้กูอยู่ไหนนี่โอเค หนักเลย กูเหลือจะเชื่อมึงทำอะไรก่อนเนี่ยโอ้โหแค่นั้นนะ มันใหญ่แค่นั้นนะ โอ้โหไปขึ้นมือเลยขึ้นมือเลย ขึ้นมือเลยด่วนเลย เยี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ฮะไม่มีแมว มี Master Sprinkler มี Master Sprinkler นะเฮ้ย โอ้ ฮะ